ความหลงในสงสารตอนที่20
ගතෝ බල විරිය සමංගී තං සුග තං සරණත්ත මුපේමි.
แหมหลวงพ่อบรรยายเก่งจัง ฉันไม่เคยเห็นพระรูปไหนบรรยายเก่งเท่าหลวงพ่อเลย ฉันซาบซึ้งจนน้ำตาเกือบจะไหลเสียหลายหน แม่ชีป่วนกล่าวชมท่านพระครู หลังจากไปทำธุระที่ห้องสุขามาเรียบร้อยแล้ว อาตมามีครูอาจารย์ดี อาจารย์ของอาตมาสอบได้เปรียญธรรม9ประโยคนะ ท่านเทศเก่งมากจนได้รับฉายาว่า ตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ ท่านพระครูยกความดีให้ครูบาอาจารย์ แหมฉันอยากรู้จักอาจารย์ของหลวงพ่อซะแล้วสิ อยากรู้ว่าท่านสอนอย่างไรศิษย์ถึงได้เก่งอย่างนี้ หลวงพ่อพอจะบอกฉันได้ไหม ถึงบอกไปแม่ชีก็ไม่รู้จัก ท่านพระครูคิดว่าแม่ชีคงไม่รู้จักอาจารย์ของท่าน ถึงไม่รู้จัก แต่ฉันก็อยากรู้ไว้ หลวงพ่อช่วยบอกฉันหน่อยเถอะ ฉันไหว้ละ แกยกมือไหว้ปลอกปลอก รู้ไว้ทำไม สมภารวัดป่ามะม่วงเริ่มยาว รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม แม่ชีตอบทันใด ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็เห็นจะต้องบอกแล้วล่ะ อาจารย์ของอาตมาก็คือท่านเจ้าคุณโชดก ท่านพระครูบอก คิดว่าอย่างไรเสียแม่ชีต้องไม่รู้จัก เจ้าคุณโชดกยานสิทธิเจ้าคณะห้า วัดมหาธาตุใช่ไหม แม่ชีป่วนถามอย่างตื่นเต้น โยมรู้จักหรือ ท่านพระครูรู้สึกผิดหวัง เพราะหวังว่าแม่ชีป่วนไม่รู้จักอาจารย์ของท่าน ยิ่งกว่ารู้จักเสียอีก ฉันนี่แหละศิษย์ก้นกุฏิท่านเจ้าคุณโชดก แม่ชีวัย60ถือโอกาสคุย เอ แล้วทำไมอาตมาไม่รู้จักแม่ชี อาตมาไปเรียนกรรมฐานกับท่านเจ้าคุณตั้งแต่ 2494 รุ่นเดียวกับสามเณรทองดี แม่ชีรู้จักสามเณรทองดีหรือเปล่าล่ะ ที่ท่านพูดติดอ่าง แต่พอเข้าผลสมาบัติได้ โรคติดอ่างหายวับไปเลย แม่ชีรู้จักไหมสามเณรทองดีน่ะ ท่านถามอีก จะทองดีหรือทองไม่ดีฉันก็ไม่รู้จักหรอก เพราะฉันเพิ่งเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณเมื่อปีที่แล้วนี่เอง แม่ชีพูดไม่เต็มเสียงนัก ถ้าอย่างนั้นก็ห่างกันราว34 ปี แม่ชีก็เป็นรุ่นหลานเชียวละนึกว่าเป็นรุ่นน้องหรือรุ่นลูกซะอีก ที่แท้เป็นรุ่นหลาน ภิกษุวัยใกล้60ตั้งใจพูดคม งั้นฉันก็ต้องเรียกหลวงพ่อว่าหลวงตาหรือไม่ก็หลวงปู่อย่างนั้นดีไหม แม่ชีเป็นฝ่ายพูดข่มบ้าง ไม่ดี เพราะแม่ชีแก่กว่าอาตมา ท่านพระครูไม่สู้จะเห็นด้วย หลวงพ่อครับ คือว่าผมอยากฟังหลวงพ่อบรรยายเรื่องปฏิจจสมุปบาทต่อนะครับ โยมเสงกราบเรียนด้วยความเกรงใจเป็นที่สุด เขากำลังซาบซึ้งในธรรมที่พระบรมศาสดา ทรงพิจารณาเป็นลำดับแรกหลังจากตรัสรู้ งั้นก็ตกลงว่าฉันเรียกหลวงพ่ออย่างเดิมก็แล้วกัน เพราะฉันก็อยากฟังหลวงพ่อบรรยายต่อเหมือนกัน แม่ชีพูดเสียงห้วน เพราะรู้สึกไม่พอใจที่ถูกขัดจังหวะ ท่านพระครูจึงถามโยมเสงว่า อาตมาบรรยายถึงข้อไหนแล้วล่ะ ถึงข้อ11คือชาติครับ โยมเสงตอบ วิทยากรจำเป็นจึงบรรยายต่อ ชาติก็คือความเกิดได้แก่ความปรากฏแห่งขันธ์ทั้งหลาย หรือการได้อายตนะ หลวงพ่อคะ เวลาที่เราสวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วกรวดน้ำ ในบทกรวดน้ำตอนเช้ามีตอนหนึ่งที่ว่า สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี หนูเข้าใจคำว่าภพ เพราะหลวงพ่ออธิบายแล้วเมื่อสักครู่ว่าภพกับภูมิ เหมือนกันหรือเปล่าคะ หนูอยากขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยอธิบาย ภูมิทั้งสามกำเนิดทั้งสี่ และมีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ด้วยค่ะ นางสาวสายใยรัก ขอให้ท่านพระครูช่วยอธิบาย เรื่องที่หล่อนยังไม่เข้าใจ สมภารวัดป่ามะม่วงจึงอธิบายว่า ภพกับภูมิไม่เหมือนกัน แต่ก็คล้ายๆกัน ภพก็หมายถึงภาวะชีวิตของสัตว์ หรือโลก เป็นที่อยู่ของสัตว์ ภพมีสามได้แก่ กามภพ รูปภพ และอรูปภพ ดังที่ได้อธิบายแล้ว ส่วนภูมิก็หมายถึงชั้นแห่งจิต ระดับจิตใจ หรือระดับชีวิต ภูมิทั้งสามได้แก่ กามาวจรภูมิ ซึ่งก็แปลว่า ชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในกาม ระดับจิตใจที่ยังปรารถนากามเป็นอารมณ์ คือยังเกี่ยวข้องกับกามคุณ หรือระดับจิตใจของสัตว์ในกามภพทั้ง 11 ชั้น ที่พระคุณทศอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย แม่ชีกามภพ 11 ชั้นมีอะไรบ้าง ท่านถามแม่ชีป่วน จำไม่ได้แล้วจ้ะ แม่ชีคนเก่งตอบตรงไปตรงมา อ้าว ก็ไหนบอกว่าซาบซึ้งจนน้ำตาเกือบจะไหลเสียหลายครั้งล่ะ ไม่ทันไรจำไม่ได้เสียแล้ว ท่านพระครูยาวศิษย์ร่วมสำนัก มีอบายสี่มนุษย์หนึ่งสวรรค์หกครับ อุบาสกผู้หนึ่งตอบ เขารู้สึกถูกชะตากับนางสาวสายใยรัก คิดว่าการมาแสวงบุญครั้งนี้ถ้าโชคดีคงจะได้สัตว์สองเท้ากลับไปเป็นแน่ ถูกต้อง ส่วนภูมิที่สองก็คือรูปาวจรภูมิ ก็แปลว่าชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในรูป ระดับจิตใจที่ปรารภรูปธรรมเป็นอารมณ์หรือระดับจิตใจของท่านผู้ได้ฌาน หรือผู้อยู่ในรูปภพทั้ง16ชั้น ภูมิที่สามก็คืออรูปาวจรภูมิก็แปลว่าชั้นที่ท่องเที่ยวอยู่ในอรูป ระดับจิตใจที่ปรารภอรูปธรรมเป็นอารมณ์ หรือระดับจิตใจของท่านผู้ได้อรูปฌาน หรือผู้อยู่ในอรูปภพทั้งสี่ชั้น ภูมิทั้งสามที่กล่าวมานี้เรียกว่าโลกียภูมิ นอกจากโลกียภูมิแล้วเนี่ยซึ่งมีสามภูมิแล้วก็ยังมีโลกุตตรภูมิซึ่งเป็นภูมิที่สี่ โลกุตตรภูมิก็แปลว่าชั้นที่พ้นจากโลก ระดับแห่งโลกุตตรธรรม หรือระดับจิตใจของพระอริยเจ้า อันพ้นแล้วจากโลกียภูมิสามข้างต้น เพราะฉะนั้นภูมิจึงมีสี่ได้แก่ กามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิ อรูปาวจรภูมิและโลกุตตรภูมิ แล้วโลกุตตรภพมีไหมครับ อุบาสกคน เดิมถามอีก โลกุตตรภพไม่มี มีแต่โลกุตตรภูมิ ท่านพระครูตอบ หลวงพ่อคะ กรุณาอธิบายกำเนิดสี่กับขันธ์ต่อเลยนะคะ นางสาวสายใยรักอยากฟังต่อ กำเนิดสี่หรือเรียกอีกอย่างว่าโยนิสี่ แปลว่าแบบหรือชนิดของการเกิดสี่แบบก็ได้แก่ ชลาภุชะ ก็หมายถึงสัตว์เกิดในครรภ์คือคลอดออกมาเป็นตัวเช่น คนโคสุนัขแมวเป็นต้น สองอัณฑชะก็หมายถึงสัตว์เกิดในไข่ คือออกไข่เป็นฟอง ก่อนแล้วจึงฟักเป็นตัวเช่นพวกนกพวกเป็ดพวกไก่พวกงูเป็นต้นนะแล้วก็สามก็คือ สังเสทชะก็หมายถึงสัตว์เกิดในไข่ ก็คือเกิดในของชื้นแฉะหมักหมมเน่าเปื่อยขยายแพร่ออกไปเองเช่นพวก กิมิชาติบางชนิด แม่ชีป่วนกำลังจะเอ่ยปากถามว่ากิมิชาติคืออะไร ท่านพระครูก็อธิบายซะก่อนที่จะถูกถามว่า กิมิชาติก็แปลว่าหนอนหรือหมู่หนอน คงไม่มีผู้ใดไม่รู้จักหนอนนะ แม่ชีป่วนแสนจะซาบซึ้งจึงยิ้ม กำเนิดสี่แบบสุดท้ายเรียกว่า โอปปาติกะนั่นก็หมายถึงสัตว์เกิดผุดขึ้นคือเกิดผุดเต็มตัวในทันใดก็ได้แก่พวกเทวดาพวกสัตว์นรกและเปรตบางพวก ซึ่งเกิดและตายไม่ต้องมีเชื้อหรือซากปรากฏ เช่น สัตว์ที่มีขันธ์ห้าขันธ์ก็ได้แก่สัตว์ที่เกิดในอบายภูมิสี่ก็มีพวกนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์กามาวจร สวรรค์หก รูปาวจรภูมิตั้งแต่ภูมิที่1ถึง10และภูมิที่12ถึง16คือเว้นภูมิที่11ที่เรียกว่าอสัญญีสัตว์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ที่มีขันธ์ห้าขันธ์จึงมี26ภูมิ ส่วนสัตว์มีขันธ์ขันธ์เดียวก็คืออสัญญีสัตว์ซึ่งมีแต่รูปขันธ์ไม่มีนามขันธ์ และสุดท้ายสัตว์มีขันธ์สี่ขันธ์ก็ได้แก่อรูปาวจรภูมิสี่ รวมเป็น31ภูมิ พูดอีกอย่างหนึ่งได้ว่าสัตว์ใน31ภูมิแยกตามขันธ์ได้เป็น3ประเภท ก็ได้แก่ประเภทที่มี5ขันธ์4ขันธ์และขันธ์เดียวตามลำดับ สรุปจำแนกแยกประเภทก็จะเป็นขันธ์3ภพ3แล้วก็ภูมิ4ชั้นรูปาวจรภูมิก็คือชั้นของพวกรูปพรหม ซึ่งมี16ชั้น และชั้นอรูปาวจรภูมิ ก็คือชั้นของพวกอรูปพรหมซึ่งมี4ชั้นใช่ไหมครับอุบาสกคนหนึ่งถาม โยมแสงว่าใช่หรือเปล่าล่ะท่านพระครูถามโยมแสง ใช่จ้ะแม่ชีป่วนชิงตอบ จึงถูกหลวงพ่อวัดดอนเมืองย้าว่าอ้อแม่ชีชื่อแสงหรอกหรือ อาตมานึกว่าชื่อปั่นป่วน ฉันชื่อป่วนเฉยๆส่วนปั่นเป็นฉายาที่ท่านเจ้าคุณตั้งให้แม่ชีป่วนตอบงอนๆทำให้บรรยากาศครื้นเครงไม่เคร่งเครียด ท่านพระครูจึงย้าวบ้างว่า อาตมาเพิ่งรู้ว่าเป็นชีก็ต้องมีฉายาเหมือนกัน นึกว่ามีแต่พระ อย่างอาตมาเนี่ยนะเป็นพระมีฉายาว่า ทิฏฐธรรมโม แปลว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรม แล้วฉายาของแม่ชีแปลว่าอะไรล่ะ ฉันไม่รู้ ถ้าท่านอยากรู้ก็ให้ไปถามท่านเจ้าคุณเข้าเอง แม่ชีตอบงอนๆอีก นางสาวสายใยรักผู้ซึ่งตั้งใจมาตักตวงความรู้จึงพูดขึ้นว่า หนูขอนิมนต์หลวงพ่อบรรยายต่อข้อ12ค่ะ เลยถูกแม่ชีป่วนค้อนงามๆ3วงซ้อน ข้อที่12ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายก็คือชรามรณะ นั่นก็แปลว่าความแก่และความตาย ชราก็คือความเสื่อมอายุ ความงอมแห่งอินทรีย์ที่เราเรียกกันว่าความแก่ไม่มีใครอยากแก่แต่ก็ต้องแก่ อย่างแม่ชีนี่ถือว่าแก่ที่สุดในบรรดาอุบาสิกาที่นั่งอยู่ณที่นี้ ท่านพระครูย้าวแม่ชีป่วนอีก ท่านอย่าพูดซีซัว แม่ชีป่วนต่อว่า หน้างอเป็นม้าหมากรุก อารมณ์ซาบซึ้งชื่นบานเมื่อครู่ระเหยไปหมดไม่มีเหลือ ความจริงอุบาสิกาที่แก่ที่สุดคือโยมผ่องใส เอก็ไหนโยมบอกว่าเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณโชดก เห็นจะไม่จริงกระมัง เพราะถ้าจริงโยมก็จะไม่แสดงอาการโกรธขึ้นออกมา จะกำหนดว่าโกรธหนอโกรธหนอแทน คราวนี้ท่านพระครูยั่ว ฉันไม่ได้โกรธแต่ฉันไม่พอใจที่ท่านพูดซีซัว แม่ชีย้อน อาตมาพูดซีซัวอย่างไรล่ะ ก็ท่านมาว่าฉันแก่ อาตมาไม่ได้ว่า ก็โยมแก่จริงๆอาตมาเองก็แก่ หลวงพ่อวัดดอนเมืองก็แก่ ใครๆที่นั่งอยู่ในที่นี้ก็แก่ด้วยกันทั้งนั้นจริงไหม ไม่จริงครับ โยมสายใยรักยังไม่แก่ยังสาวและสวย อุบาสกที่หมายตาอุบาสิกาอายุน้อยที่สุดถือโอกาสพูดเกี้ยวสาวต่อหน้าท่านกำนัน ทว่าสาวเจ้ากลับไม่ยินดียินร้ายเพราะตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะครองโสดอยู่อย่างนี้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ท่านพระครูรู้ความคิดของอุบาสิกาสาวจึงเทศด้วยปรมัตถธรรม ทำไมจะไม่แก่ อาตมาไม่ได้พูดซีซัวอย่างที่แม่ชีว่านะ แต่อาตมาพูดความจริง ก็คือว่าทุกคนในที่นี้เนี่ยต่างก็แก่ด้วยกันทั้งนั้น ไม่แก่ จะคลอดออกมาจากท้องแม่หรือ อยู่ในท้องแม่ได้10 เดือนพอ ถ้วนกำหนดทศมาสก็ต้องคลอดออกมา เพราะแก่เกินกว่าจะอยู่ในท้องแม่ต่อไปได้อีก ที่เขาเรียกว่าท้องแก่ไงล่ะ แม่ชีเคยท้องแก่ไหม แม่ชีป่วนรีบรับว่าเคยจะหลวงพ่อแต่ฉันเคยท้องแก่ตั้ง10 หน ถ้าไม่บังคับพ่ออีหนูไปทำหมันเนี่ยนะฉันคงท้องแก่ถึง20 หนแน่เลย เพราะฉันแต่งงานตั้งแต่อายุ17แล้วก็ลูกดกหัวปีท้ายปีเลยละ แม่ชีป่วนอวดความสามารถในการเป็นแม่พันธุ์ของตน แล้วทีนี้ยอมรับหรือยังแล้วว่าตัวเองแก่ อาตมาพูดซีซัวหรือเปล่า แม่ชีเปลี่ยนจากหน้ารวยรื่นมาเป็นหน้าหงิกงออีกวาระหนึ่งตอบเสียงสะบัดสะบัดว่า ยอมรับก็ได้ ถึงหลวงพ่อจะพูดซีซัวฉันก็ยอมรับได้ แล้วก็จะพยายามไม่โกรธเพราะไหนๆก็ เป็นศิษย์สำนักเดียวกัน ได้ยั่วแม่ชีพอหอมปากหอมคอแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงจึงบรรยายต่อ เพราะรู้ว่าโยมเสงกับนางสาวสายใยรักรอฟังอยู่ ชรากับมรณะเป็นของคู่กัน เพราะเมื่อมีความแก่ก็ต้องตามมาด้วยความตาย มรณะก็หมายถึงความสลายแห่งขันธ์หรือความขาดสิ้น ชีวิตินทรีย์ หลวงพ่อคะ ความสลายแห่งขันธ์หนูพอจะเข้าใจ แต่ความขาดสิ้นชีวิตินทรีย์เนี่ยหนูยังไม่เข้าใจค่ะ ขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยอธิบายขยายความได้ไหมคะ เสียงใสๆของนางสาวสายใยรักดังขึ้นอีก ท่านพระครูจึงอธิบายว่า ชีวิตินทรีย์เนี่ยเป็นคำสนธิ ก็มาจากคำว่าชีวิตสนธิกับอินทรีย์ ชีวิตมาจากคำบาลีว่าชีวติซึ่งก็แปลว่าเป็นอยู่ มีชีวิตอยู่ดำรงชีพอยู่ แปลง่ายๆก็ว่าความเป็นอยู่ ส่วนอินทรีย์ก็แปลว่าความเป็นใหญ่ สภาพที่เป็นใหญ่ในกิจของตน หรือธรรมที่เป็น เจ้าการในการทำหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเช่น ตาเป็นใหญ่หรือเป็นเจ้าการในการเห็น ก็เป็นจักขุนทรีย์ มาจากจักขุที่แปลว่าตาสนธิกับอินทรีย์ หูเป็นใหญ่ในการได้ยิน ก็เป็น โสตินทรีย์มาจากคำว่าโสต ที่แปลว่าหูสนธิกับอินทรีย์ ศรัทธา เป็นเจ้าการในการครอบงำเสียซึ่งความไร้ศรัทธาก็เป็น สัทธินทรีย์ก็มาจากคำว่า ศรัทธาสนธิกับอินทรีย์ก็เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยนะชีวิตินทรีย์ก็หมายถึงว่าสภาวะที่เป็นใหญ่ในการตามรักษาธรรมที่เกิดร่วมด้วย ดุจน้ำหล่อเลี้ยงดอกบัว อาตมาจะอธิบายการแสดงกระบวนการช่วงกว้างระหว่างชีวิตต่อชีวิตแบบข้ามภพข้ามชาติโดยย่อ เพื่อญาติโยมจะได้เข้าใจในเรื่องปฏิจจสมุปบาท โดยเริ่มจากข้อแรกก็คืออวิชชา บางท่านอาจจะสงสัยว่าอวิชชาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดสังขาร แล้วอะไรเป็นเหตุให้เกิดอวิชชา อวิชชาก็เกิดขึ้นลอยๆโดยไม่มีเหตุอย่างนั้นหรือ อวิชชาเกิดจากอาสวะจ้ะแม่ชีป่วนพูดขึ้นเพราะได้ยินได้ฟังมาจากท่านเจ้าคุณโชดกจนจำได้ แม้จะไม่เข้าใจก็ตาม ดีมากแม่ชีตอบดีมาก ท่านพระครูชม เป็นเหตุให้แม่ชีป่วนหน้าบานเป็นจานเชิง สมภารวัดป่ามะม่วงรู้ว่าหากท่านถามต่อ แม่ชีก็จะตอบไม่ได้ แล้วหน้าที่บานเป็นจานเชิงก็จะหุบกลายเป็นหน้าตูมตามเดิมจึงไม่ถาม อาสวะก็คือกิเลสที่หมักหมมหรือดองอยู่ในสันดาน ไหลซึมซ่านไปย้อมจิตเมื่อประสบอารมณ์ต่างๆมีอยู่3อย่างก็ได้แก่ กามาสวะ ก็แปลว่าอาสวะคือกาม ภวาสวะ อาสวะคือภพ และอวิชชาสวะ อาสวะคือความไม่รู้ แล้วจึงอธิบายกระบวนการเกิดตามลำดับว่า อาสวะทำให้เกิดอวิชชา คือความไม่รู้ ความหลงเข้าใจผิดเช่น เข้าใจว่าการเกิดในสวรรค์เป็นบรมสุข จึงเกิดสังขารคือนึกคิด ตั้งเจตจำนงไปตามความเข้าใจนั้นๆมีการลงมือกระทำกรรมต่างๆดีบ้างชั่วบ้าง จึงเกิดวิญญาณ ก็คือเกิดปฏิสนธิวิญญาณ แล้วถือกำเนิดเกิดขึ้นในภพที่เหมาะสมกับกรรมเคยทำไว้ จากนั้น นามรูปก็คือกระบวนการแห่งการเกิดก็ดำเนินต่อไป ก่อรูปเป็นชีวิตพร้อมที่จะปรุงแต่ง กระทำกรรมต่างๆต่อไปอีก จึงมีรูปขันธ์และนามขันธ์ครบถ้วน มีสลายตนะคืออายตนะหก ก็ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพื่อใช้ติดต่อกับโลกภายนอก จึงเกิดผัสสะก็คือการกระทบหรือสัมผัสของอายตนะภายนอก หรือที่เรียกว่าอารมณ์ และเกิดการรับรู้เช่นตากระทบรูปเกิดการรับรู้ทางตา หูกระทบเสียงเกิดการรับรู้ทางหูเป็นต้น จากนั้น เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆจะเกิดขึ้นจากการผัสสะ ต่อจากนั้นตัณหาคือความทะยานอยากจะเกิดขึ้น เมื่อเป็นสุขเวทนาที่เรียกกันว่ากามตัณหาหรือภวตัณหา ถ้าเกิดทุกขเวทนาก็อยากจะหลีกหนีไปให้พ้น ก็เป็นวิภวตัณหา เมื่อความทะยานอยาก รุนแรงขึ้นก็กลายเป็นอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นเช่น การยึดติดในความอร่อยอร่อยของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็จัดเป็นกามุปาทานเป็นต้น จากนั้นภพก็คือเจตจำนงที่จะกระทำการเพื่อให้ได้มาตามความยึดมั่น จึงทำให้เกิดกระบวนการ พฤติกรรมที่เรียกว่ากรรมภพขึ้นอีก เป็นกรรมดีกรรมชั่วหรือกรรมกลางๆสอดคล้องกับตัณหาอุปทานนั้นๆ เป็นการเตรียมภาวะแห่งชีวิตที่จะปรากฏในภพต่อไป เมื่อกระบวนการก่อกรรมดำเนินไปเช่นนี้แล้ว ครั้นชีวิตช่วงหนึ่งสิ้นสุดลง พลังแห่งกรรมที่สั่งสมไว้ ก็จะผลักดันให้เกิดการสืบต่อขั้นตอนต่อไปในวงจร ก็คือชาติ เริ่มแต่ปฏิสนธิวิญญาณที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับพลังแห่งกรรมนั้น ปฏิสนธิขึ้นในภพที่สมควรกับกรรม บังเกิดขันธ์ห้าขึ้นพร้อม เริ่มกระบวนการแห่งชีวิตให้ดำเนินการต่อไปก็คือเกิดนามรูปสลายตนะผัสสะและเวทนาขึ้น หมุนเวียนวงจรอีก และเมื่อมีการเกิดขึ้นอีกย่อมเป็นการแน่นอนที่จะต้องมีชรามรณะ คือความเสื่อมโทรมและแตกดับแห่งกระบวนการของชีวิตนั้น และเนื่องด้วยยังมีอวิชชา ตัณหา อุปาทาน วงจรแห่งชีวิตก็ยังดำเนินต่อไปที่เรียกว่าวัฏสงสาร หรือสังสารวัฏ ก็คือการเวียนว่ายตายเกิด โดยมีพลังกรรมเป็นตัวผลักดัน ชรามรณะจึงพ่วงมาพร้อมด้วยความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ซึ่งเรียกรวมว่าความทุกข์ จะเกิดผสมโรงเมื่อผู้นั้นมีชีวิตเป็นอะไรอยู่ คำสรุปของปฏิจจสมุปบาทจึงมีว่า กองทุกข์ทั้งปวง จึงเกิดมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังพระบาลีว่า เอวเมตัสสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ เอวังก็มีด้วยประกาศนี้ ท่านพระครูบรรยายจบลงด้วยสำนวนเทศผู้ฟังต่างยกมือขึ้นสาธุ หลวงพ่อคะ ปฏิจจสมุปบาทยากจังเลยนะคะ หนูเข้าใจแค่ 50% เอง แต่ก็ยอมรับว่าเป็นธรรมที่ลึกซึ้งมาก และคงสำคัญมาก พระพุทธองค์จึงทรงพิจารณาเป็นลำดับแรก และในสัปดาห์แรกของการตรัสรู้ นางสาวสายใยรักเอ่ยขึ้น โยมแสงประเมินตัวเองว่าสามารถเข้าใจได้พอๆกับนางสาวสายใยรัก หากจะมากกว่าก็ไม่เกิน 5% เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงย้ำให้เห็นความสำคัญของปฏิจจสมุปบาทว่า ความสำคัญของปฏิจจสมุปบาทเห็นได้จากพระพุทธวจนะซึ่งปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 12 ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นย่อมเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นย่อมเห็นปฏิจจสมุปบาท คำสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้ปรากฏในปิฎกทั้งสาม คือในพระวินัยปิฎกอยู่เล่ม 4 ข้อ 1 พระสุตตันตปิฎกอยู่เล่ม 16 ข้อ 1 และในพระอภิธรรมปิฎกอยู่เล่ม 35 ข้อ 274 อาตมาจะขออัญเชิญพระพุทธวจนะที่ปรากฏในเล่ม 16 มาเป็นตัวอย่างเช่น ภิกษุทั้งหลาย แท้จริง อริยสาวกผู้ใดเรียนรู้แล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อใดอริยสาวกรู้ทั่วถึงความเกิดและความดับของโลก ตามที่มันเป็นอย่างนี้ อริยสาวกที่เรียกว่าเป็นผู้มีทิฏฐิสมบูรณ์ก็ได้ ผู้มีทัศนะสมบูรณ์ก็ได้ ผู้เข้าถึงสัจธรรมนี้ก็ได้ ว่าผู้ประกอบเสขยานก็ได้ ผู้ประกอบด้วยวิชาก็ได้ ผู้บรรลุกระแสธรรมแล้วก็ได้ พระอริยะผู้มีปัญญาชำระกิเลสก็ได้ ผู้อยู่ชิดประตูอมตะก็ได้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง รู้จักธรรมเหล่านี้ รู้จักเหตุเกิดแห่งธรรมเหล่านี้ รู้จักทางดำเนินถึงความดับแห่งธรรมเหล่านี้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นแล จึงควรแก่การยอมรับว่า เป็นสมณะในหมู่สมณะ และยอมรับได้ว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ และจึงได้ชื่อว่าได้บรรลุประโยชน์ของความเป็นสมณะ และประโยชน์ของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง โอ้โหหลวงพ่อ ฟังหลวงพ่อบรรยายแล้วเนี่ยนะฉันรู้สึกว่าเข้าใจเกินครึ่ง น่าจะได้สัก60 ถึง 70% แม่ชีปวนพูดเกินความจริงเพราะแกเข้าใจไม่ถึง20%แต่ต้องการข่มนางสาวสายใยรักและโยมเสงอาตมายังเชื่อไม่ได้ พระอานนท์ท่านเป็นพระโสดาบัน ยังเข้าใจปฏิจจสมุปบาทไม่แจ่มแจ้ง แต่ท่านคิดว่าเข้าใจแจ่มแจ้ง ดังมีหลักฐานแสดงไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่16เช่นกัน คือพระพุทธเจ้าตรัสเตือนไว้ไม่ให้ประมาทหลักปฏิจจสมุปบาทนี้ว่าเป็นหลักเหตุผลที่เข้าใจง่ายเพราะเคยมีเรื่องที่พระอานนท์เข้าไปกราบทูลพระองค์ว่า น่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาเลยพระเจ้าค่ะ หลักปฏิจจสมุปบาทนี้ถึงจะเป็นธรรมที่ลึกซึ้งปรากฏเป็นของลึกซึ้ง ก็ยังปรากฏแก่ข้าพระองค์เหมือนเป็นธรรมง่ายๆพระพุทธองค์ตรัสเตือนว่า อย่ากล่าวอย่างนั้น อย่ากล่าวอย่างนั้นอานนท์ ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกซึ้งและปรากฏเป็นของลึกซึ้ง เพราะไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่แทงตลอดหลักธรรมข้อนี้แหละ หมู่สัตว์นี้จึงวุ่นวายเหมือนเส้นด้ายที่ขอดกันยุ่ง จึงขมวดเหมือนกลุ่มเส้นด้ายที่เป็นปม จึงเป็นเหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้อง จึงผ่านพ้นอบายทุคติ วินิบาตสังสารวัฏไปไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันขอลดความเข้าใจลงจาก 60-70% มาเป็น 10-20% ก็พอ แม่ชีปวนยอมลดความเข้าใจอย่างว่าง่าย ถ้าพูดอย่างนี้อาตมาเชื่อได้ เอาละ มันเจริญพระกรรมฐานอย่างสม่ำเสมอ แล้วจะเข้าใจมากขึ้น อาตมาขอฝากพระคุณเจ้าและญาติโยมที่นั่งอยู่ณที่นี้ว่า อย่าได้ทิ้งการปฏิบัติ เพราะการเป็นชาวพุทธแท้จะต้องปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐาน หากไม่ปฏิบัติเราจะไม่สามารถรักษาพระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ได้
යෝ වද තං පාවරෝ මානුජේසු සක්්‍ය මුනි භගවා කාත කිච්චෝ පාරගතෝ බල විරිය සමංගී තං සෝග තං සරණත්ත මුපේමි.